อยหนังเรื่อง darkwater เหี้ยมกว่านี้ไม่มีในโลก หนังจระเข้ในปี สองพันเจ็ด ภาพยนตร์นี้มีที่มาจากเหตุการณ์จริงในออสเตรเลีย ก่อนรับชม ผมขอนิมนต์ให้เพื่อนๆนั้น ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาเชิญรับชมกันได้เลย เรื่องราวมันได้เริ่มต้นขึ้นกับสองสาวพี่น้อง และแฟนของพี่สาว โดยมีลีเป็นน้องสาว เกตเป็นพี่สาว และอดัมเป็นแฟนของเกต ทั้งสามก็ได้ล่ำลาแม่ของเขาเพื่อเดินทางกลับไปทำงาน อดัมได้เห็นว่าวันนี้เป็นวันหยุด ควรจะไปหาสถานที่ท่องเที่ยว ดีกว่าไปนั่งเปื่อยในออฟฟิศ ทั้งสามก็ได้เดินทางต่อไปในบาร์แห่งหนึ่ง เกตได้ถามว่า แล้วพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันดี อดัมได้เสนอว่าเขานั้นอยากจะไปทัวร์ล่องแม่น้ำใน darkwater ในคืนหลังจากที่กลับมาจากบาร์ เกตได้ใช้ที่ตรวจครรภ์ปรากฏว่าเธอนั้นท้อง เธอดีใจมากแต่ก็ไม่กล้าบอกอดัม เช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้เดินทางไปต่อใน darkwater เมื่อมาถึง พวกเขาได้เจอกับจิม จิมเขาเป็นคนทำงานล่องแม่น้ำแห่งนี้ และอดัมกับจิมก็ได้ไปเตรียมอุปกรณ์สำหรับการตกปลา ลีนั้นก็เห็นว่าจิมนั้นพกปืนไป แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ทั้งสี่ก็ได้ออกไปล่องแม่น้ำจนมาถึงจุดตกปลา จิมก็ได้เป็นไกด์ในการตกปลาว่า ในหน้าฝนน้ำมันจะล้นตลิ่ง จะมีสัตว์น้ำมากมาย ลีจึงแทรกพูดว่า คุณก็เลยเอาปืนมาอย่างนั้นเหรอ จิมก็เลยตอบกลับไปว่า เปล่าครับที่ผมเอาปืนมา เพราะว่ามันเป็นนโยบายของเจ้าของ เขาคิดถึงในสมัยก่อน ก่อนที่จระเข้นั้นจะหมดไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้พวกมันถูกยิง ไม่ก็ถูกจับไปอยู่ในฟาร์มจระเข้กันหมดแล้ว ระหว่างที่พวกเขากำลังตกปลาอยู่นั้น ก็มีบางสิ่งมากระทบกับเรือ จิมก็โผล่หัวออกไปดู และใช้สวิงตักมา ปรากฏว่ามันคือกระป๋องสีที่ล่องมาตามแม่น้ำ ทุกคนโล่งอก และจิมก็ได้แล่นเรือไปต่อในจุดตกปลาจุดอื่น ลีก็ได้พกกล้องมาด้วย ถ่ายชมนกชมไม้ ทุกอย่างดูเหมือนจะเรียบร้อย แต่ทว่าลีนั้นดันไปเห็นสิ่งที่ไม่ปกติเกิดขึ้น และได้บอกกับเกต นั่นมันตัวอะไรน่ะ แต่เกตก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะทุกคนบนเรือตอนนี้นั้น ใจจดใจจ่ออยู่กับอดัมที่กำลังจับปลาได้ แล้วสิ่งนั้นมันก็ได้ชนเข้ากับเรืออย่างจัง จนทำให้เรือนั้นพลิกคว่ำ อดัมรอดมาได้ และพยายามหาคนที่เหลือ จนได้ไปเจอเกต เกตถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น อดัมได้ตอบกลับไปว่า มันคือจระเข้น่ะ ให้ทุกคนนั้นรีบปีนขึ้นต้นไม้เร็ว เกตไม่เห็นลีจึงตะโกนออกตามหา อดัมจึงออกตามหาลี ซึ่งขณะนั้นขาของลีก็ได้ไปติดอยู่กับเชือก และอยู่ใต้ท้องเรือ ซึ่งไม่มีใครเห็น จังหวะนั้นเกตก็ได้ไปเห็นศพของจิม และจระเข้ จระเข้นั้นมันก็ได้ว่ายมาหาอดัม อดัมรีบปีนต้นไม้และหนีกลับมาได้ทัน จังหวะนั้นลีก็ได้หลุดออกจากเชือก และลอดออกมาจากใต้ท้องเรือได้สำเร็จทำให้จระเข้นั้น มันหันกลับมาสนใจลีแทน ลีรีบขึ้นบนท้องเรือ แต่ก็เกือบโดนงับ ทุกอย่างดูเหมือนจะปลอดภัยแล้ว แต่จระเข้นั้นมันก็ได้พยายามชนเรือให้ลีนั้นตกลงมา อดัมด้วยความกลัวว่าลีนั้นจะตกจากเรือเลยลงต้นไม้มาตะกุยน้ำเรียกร้องความสนใจจระเข้และจระเข้นั้นมันก็ได้เงียบหายไปพร้อมกับศพของจิมอดัมได้เสนอว่าเขาจะลงไปช่วยลีแต่เกตไม่เห็นด้วยเพราะว่าควรรอให้คนอื่นมาช่วยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าอดัมได้ตอบกลับไปว่าแล้วใครล่ะจะมาช่วยเราไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเรานั้นอยู่ที่นี่แล้วเกตก็ได้ไปเห็นเชือกของเรือเลยบอกให้ลีนั้นโยนเชือกมาเราจะได้ดึงเธอมาได้ลีก็ได้พยายามหยิบเชือกแล้วได้มาเธอโยนเชือกไปหาอดัมและอดัมก็ได้ไปเก็บเชือกและดึงมาหาพวกเขาแต่เรือนั้นมันเหมือนไปติดกับอะไรสักอย่างจนทำให้อดัมนั้นไม่สามารถดึงลีขึ้นมาได้เกตจึงได้กล่อมให้ลีนั้นให้ว่ายน้ำมาหาพวกเขาบนต้นไม้แต่ลีด้วยความกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยไม่กล้าแม้แต่จะลงน้ำเกตกับอดัมทำเหมือนว่าเขาจะละความพยายามในการช่วยเหลือเพื่อให้ลีนั้นลงมาจากเรือและลีนั้นได้ลงมาจากเรือพยายามว่ายน้ำด้วยความหวาดกลัวทันใดนั้นจระเข้นั้นมันก็ว่ายน้ำมาลีว่ายน้ำสุดชีวิตขึ้นมาบนต้นไม้และรอดจากคมเขี้ยวได้สำเร็จแต่ก็ยังได้รับบาดแผลที่ข้อเท้าเกตก็ได้กลับมาทะเลาะกับอดัมเรื่องทางหนีเกตยังยืนการว่ายังไงเราก็ต้องรอให้คนอื่นมาช่วยเหลือเราแต่อดัมคิดว่าเราควรจะกลับไปพลิกเรือและขับหนีทั้งสองเถียงกันอยู่พักหนึ่งเกตก็ได้คิดทางหนีอีกทางก็คือเขาจะไต่ต้นไม้ไปเรื่อยๆเพื่อเข้าหาชายฝั่งที่ใกล้ที่สุดเกตได้ไต่ต้นไม้ไปเรื่อยๆและรู้ว่ารอบๆที่เขาอยู่นั้นล้อมรอบไปด้วยน้ำถ้าจะขึ้นฝั่งก็ระยะประมาณห้าสิบเมตรเกตก็ยังได้ไปเจอใบหูของจิมเกตตกใจมากเลยรีบไปหาลีและอดัมอดัมคิดว่าระยะห้าสิบเมตรเราควรพลิกเรือหนีน่าจะมีทางรอดมากกว่าอดัมจึงลงจากต้นไม้และเกตก็เหมือนจะบอกกับอดัมว่าเธอนั้นท้องแต่เกตก็ไม่กล้าพูดออกไปอดัมจึงลงไปจากต้นไม้เมื่อไปถึงเรืออดัมได้ขอให้เกตนั้นปลดเชือกออกจากต้นไม้เมื่อปลดเสร็จเขาก็ยังไม่สามารถพลิกเรือได้เขาเลยตัดสินใจดำน้ำไปแก้เชือกที่มันติดอยู่ใต้น้ำพอเขาแก้เชือกได้เขาพยายามพลิกเรืออีกครั้งครั้งนี้สำเร็จเรือนั้นได้พลิกกลับมาได้แต่อดัมก็ไม่ขึ้นมาพร้อมกับเรือเกตรู้สึกใจคอไม่ดีเพราะกลัวอดัมนั้นจะถูกกินและอดัมก็ลอยขึ้นมาพร้อมกับจระเข้มันคาบร่างของอดัมเธอนั้นช็อกสุดขีดเมื่อเวลาผ่านไปเกตยังคิดพยายามดึงเรือแต่ก็ไม่เป็นผลไม่ว่าจะทำวิธีไหนจระเข้มันก็ยังว่ายวนเวียนอยู่แถวเธอและเธอก็ได้เห็นร่างอันไร้วิญญาณของอดัมเกตรู้สึกเศร้าโศกที่ไม่มีโอกาสได้บอกอดัมว่าเธอนั้นท้องพอตกกลางคืนเกตและลีได้ยินเสียงจระเข้กำลังกินบางสิ่งและสิ่งนั้นมันก็คือศพของอดัมเกตรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในฝันร้ายจนเธอหลับไม่ลงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าวันรุ่งขึ้นเกตตัดสินใจว่าจะลงไปเอาเรือเมื่อถึงครึ่งทางเกตและลีได้เผชิญหน้ากับจระเข้ทั้งสองได้พยายามหนีกลับไปที่ต้นไม้เดิมแต่เกตก็โดนจระเข้คาบไปลีจึงรีบไปช่วยพี่สาวของเขาแล้วเกตก็ได้รอดมาได้ ทั้งคู่ก็ได้หนีกลับไปที่ต้นไม้เดิม เกตได้รับบาดแผลที่ขา มันทำให้เธอตอนนั้นไม่สามารถทำอะไรได้แล้วตอนนี้ ลีพยายามห้ามเลือด ขณะนั้นได้มีเรือของชาวบ้านได้ขับผ่านมา ลีได้ตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่เป็นผล ลีจึงได้คิดว่าเรือนั้นเป็นทางหนีสุดท้ายของพวกเธอ เธอตัดสินใจว่าจะว่ายน้ำไปที่เรือ เมื่อขึ้นเรือได้ไปไม่นานนัก จระเข้นั้นมันก็ขึ้นมาได้ มันทำร้ายเธอจนเธอหมดสติไป แล้วเธอก็ตื่นมาที่รังของจระเข้ ลีได้พบร่างของจิม เธอนั้นได้ค้นตัวและได้เจอปืนของจิม เธอได้ความ เธอได้ทำความสะอาดปืนและหวังว่ามันจะใช้การได้ ทันใดนั้นจระเข้มันก็กลับมา ลีจึงพยายามยิงจระเข้ตัวนั้น แต่ทว่าปืนมันไม่ออก เธอจึงคิดว่ายน้ำหนี และจระเข้มันก็ได้กัดแขนเธอข้างที่ถือปืน ลีจึงพยายามยิงอีกครั้ง จึงสามารถยิงออกมาได้ และจระเข้นั้นมันก็ถูกยิงและจมดิ่งหายไป ลีจึงรีบกลับไปหาเกต ลีได้รู้ว่าเกตพี่สาวของเขานั้นได้ตายไปแล้ว เธอเสียใจมาก เธอได้กอดร่างอันไร้วิญญาณของเกต ภาพได้ตัดมาตอนที่ลีได้พายเรือหนี พร้อมกับศพพี่สาวของเขา และหนังก็ได้จบไปครับ